ขออภัยที่ไม่ตรงปกนะครับเพื่อนๆขออภัยนะครับที่ไม่ตรงปกนะครับ ชุดนี้นะครับ รวมส่งนะครับ แบบโอนเท่านั้นนะครับ รวมส่งนะครับ แบบโอนเท่านั้นนะครับ อยู่ที่นะครับหกร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับ แต่ทำไมถึงไม่ตรงปกล่ะครับ เพราะเป็นเหรียญสุ่มนะครับ สุ่มคะวาระแต่ตีจะเน้นว่าไม่ให้ซ้ำนะครับ เน้นว่าในนี้จะไม่ให้ซ้ำลาย เน้นว่าในนี้นะครับ จะไม่ซ้ำลายนะครับ ในนี้จะไม่ซ้ำลายนะครับ ตกเหรียญละเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ตกเหรียญละสิบบาทนะครับ เหรียญละยี่สิบนะครับ เหรียญละสามสิบนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆบอกว่าเอาชุดแบบนี้นะครับ ลายอาจจะไม่ได้ตรงตามนี้ แต่รับรองว่าไม่ซ้ำนะครับ ลายจะไม่ซ้ำกันในชุดแบบนี้นะครับ จะไม่ซ้ำกันนะครับ หกร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับ สนใจนะครับเพื่อนๆใต้คลิปนี้เลยนะครับ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ สนใจก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ก็คือชุดนี้นะครับ เหรียญสองบาทไส้ทองแดงนะครับ เหรียญสองบาทนะครับ ไส้ทองแดงนะครับ อ่า เหรียญละสิบบาทนะครับ ในกรณีที่คะวาระไม่เลือกนะครับ แล้วก็เหรียญนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถึงจะมีน้องแมวบ้างไม่มีน้องแมวบ้างก็ตามนะครับ เหรียญละสามสิบบาทคะวาระนะครับ แล้วก็เหรียญนี้นะครับ ต่อให้บางเหรียญนะครับ จะจริงราคาจริงๆเป็นร้อยยี่สิบก็ตามนะครับ ร้อยแปดสิบมีไหมในนี้ บางเหรียญนะครับ บางเหรียญไหนนะ เหรียญไหนนะ อ๋อ ดีจังไม่มีเหรียญร้อยแปด อ่า เหรียญนี้ก็ร้อยกว่าบาทนะ อ๋อ นี่ไงร้อยแปดอยู่นี่ครับ เหรียญนี้ร้อยแปดนะครับ แต่ทั้งชุดนี้เลยนะครับ สองร้อยบาทเห็นไหมฮะ เหรียญเดียวก็ร้อยแปดอยู่แล้วนะครับ เพิ่มอีกยี่สิบนี้ได้เท่านี้เลยนะครับ เอาเป็นว่านะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ เหรียญนี้ก็ร้อยยี่ถ้าสั่งตีเหรียญเดียวร้อยยี่สั่งเหรียญเดียวร้อยแปดแต่ถ้าทั้งชุดนี้ก็สองร้อยนะครับ เหรียญละยี่สิบนะครับ เงื่อนไขเดียวคือ ไม่ซ้ำแต่นะครับ ไม่ซ้ำนะครับ แต่นะครับ เลือกลายไม่ได้นะครับคะ ชุดสุ่ม หกร้อยห้าสิบเก้าบาท รวมส่งไม่มีปลายทางครับ